เกิดมาสิขอลาจากเจ้าขอห่างลาไกลบัดนั้นเด้อสละนอโตอายโตอายขอฟังคนดีหนีไปไกลซะละแม่นแสนไกลแสนไกลอายบ่อยากเห็นถือเป็นกรรมเป็นเวรของอายเด้อนะ น้ำตาอายไหลยาว โอ้ยน้อง เต็มลายใจหักไปบ่จริงสักที โอ้ยน้อง แก้มใสไว้ใจบ่ได้ โอ้ยน้องสุดท้ายอยากขอ ให้เขาหับฮักเจ้าเด้อล่ะ ฮักเจ้าเด้อล่ะ มันสิเดินตรงนั้นปัดขอลาจากเจ้าขอห่างลาไกลบัดนั้นเด้อสละนอโตอายโตอายขอสั่งคนดีหนีไปไกลแล้วเหรอแม่นแสนไกลแสนไกลอายบ่อยากเห็นถือเป็นกรรมเป็นเวรของอายเด้อล่ะ
ยังไหวบ่
ว้าย
โอ้ยก็แม่นอยู่ เมื่อกี้บอกทีมงานไปเอาทิปกับเด็กเมื่อกี้ เดี๋ยวจะไปอุ้มลูกมาขึ้นเวที เด็กก็ร้องไห้
จะ
โอ้ย
ไม่เอาแต่ตังค์ผมไม่เอาแต่ตังค์
อะไรนะแม่ เหรอ แม่ไม่ร้องแม่ไม่ร้อง ใครเหรอจ๊ะ แม่ห้างโอ้ย
จะไปคิวหัว
ไปใส่กับเคยมีคนขอเพลงเข้าสักที ปลายฟ้า โอ้ยอันนั้นไอ้แน่นด้วยนะ อันนี้ไอ้โจ๊ก โอ้
โอ้ย ขอเพลงไทยนี่
จ้า อ๋อ ร้องเพลงครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับป๋า ขอบคุณนะครับ ครับ อยู่กันได้เลย หนึ่งซิงเกิลใหม่แล้วกันนะครับ หนึ่งเพลงนี้พิเศษสำหรับคนที่เคยมีความรักแล้วกันนะครับผม ชื่อเพลงว่า